ครับมาส่องพระสมเด็จครับ เม็ดเพชรพลอยสีชมพูนะสายวังนะครับ อันนี้สีชมพูนะฮะ สมัยรัชกาลที่สี่ประมาณนั้นนะครับ สักครู่ก็จะเห็น คล้ายๆหรือประมาณเหล็กไหลนะครับ อันนี้สีชมพูนะ แวววาวสวยงามเหมือนกันนะนี่นะครับดำๆเนี่ย สีมืดๆดำๆเนี่ยนี่ครับ อันนี้คือเหล็กไหลนะเมื่อกี้นะ อันนี้สีสีเหลืองนะ สีชมพูสีแดงนะ เขาเรียกสีสีแดงหรือสีชมพูแล้วเนี่ย นะ นะ
เส้นทางนี้ไม่ง่ายเลย พยายามทุกวินาที เงินทองเป็นต้นทุน ใจมุ่งมันคือพลัง กากาบนทางฝัน ในวันนี้เราได้มา แต่ยังมีหนทางไกล ชีวิตยังต้องเดินต่อไป ความสำเร็จ วันนี้เป็นกำลังใจในวันหน้า ให้เรา ไม่ยอมแพ้เดินหน้าต่อไปเสมอ ทุกสิ่งที่เจอผ่านมาก้าว